ก็ออกไม่ได้แจงถอยเลย <laughs> แจงถอยเลยถอยถอย แจงถอยถอยแจงถอยมา แจงเขาออกไม่ได้แจงมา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 แจงมา แจงอย่าเข้าไปแจง หัวติดหัวติดอีหยัง อ๋อไปห้องน้ำ โอเคค่ะศึกบุก ลุย เอาหญ้าไปกินด้วยหน้าห้องน้ำ ไปตามควาญแจ็คไปเข้าห้องน้ำกันค่ะทุกคนโอ้วิ่งไปแล้ว แจงวิ่งไม่ไหวแล้วนะทุกวันนี้ดูสิเอาเลยพ่อรอหนูด้วย อย่าว่าแต่แจงวิ่งไม่ไหวเลยแม่ก็วิ่งไม่ไหว ยืนกินหญ้ารอตรงนี้แหละลูก ตุตะมากนะคะลูกสาว ตุ้มตุ้ยมาก กินหญ้าตรงนั้นแหละลูก แล้วเมินหญ้าเฉยเลย รอรอรอ ไม่ต้องเข้าไปลูกเข้าไม่ได้ ตัว พอแจงมาเทียบกับประตูห้องน้ำนี้รู้สึกว่าจะใหญ่ขึ้นมากเลยนะคะ จำได้ว่าครั้งโอ้หัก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  จำได้ว่าครั้งล่าสุดที่แจงมาเฝ้าประตูห้องน้ำนะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะดูสิทุกคนล้นไปมากเลยนะคะ ล้นแรงเลย รอลูกรอ กินหญ้ารอ โอเค แจงโตขึ้นเยอะประตูพัง โอ๊ยโอ๊ยป๊าแจงป๊า หนูจะล้างมือด้วยสบู่เหรอคะ โอ้ยเนี่ย โอ้เขาจะเข้าห้องน้ำแจงถอยมาเร็ว แจงถอยหลีกทางให้คนเขาเข้าห้องน้ำหน่อยลูก เข้าได้เลยค่ะแจงค่ะ เข้าได้เลยห้องน้ำชายผู้ชายไม่กล้าเข้าห้องน้ำ หนูขวางประตูห้องน้ำเขาลูกกินอันนั้นแหละกินไปรอก่อนลูก ขี้ก็ขี้ไปไม่ต้องเรียก ข้างในนี่อยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำนี่ได้ยินแต่เสียงจุ๊บแจงจุ๊บแจงถอยถอย แจงบอกแจงยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคมีคนเข้าห้องน้ำไปแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> ถอยถอยถอย <laughs> อุ้ยเขามีกล้องโกโปรมาถ่ายด้วยไม่ใช่แจงจะได้ไปลงช่องไหนสักช่องหรือเปล่า พบช้างยืนเฝ้าห้องน้ำ <laughs> เนี่ย อ้าวก็ออกไม่ได้แจงถอยเลย แจงถอยเลยถอยถอย อันนู้น โอ้ อาป่าขี้ข้างในอยู่ เสร็จหรือยังป่าเสร็จหรือยังแจงถอยถอยแจงถอยมา แจงเขาออกไม่ได้แจง ถอยเลยถอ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 ยแจงมามาแจงมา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 แจงมา แจงอย่าเข้าไปแจง หัวติดหัวติด เอาอย่าไปงัดแงะอะไรของเขานะลูก แจงปะปะ ปะ หอบกลับไปคืนอีกย่า หอบยากกลับไปคืน เอาโยนทิ้ง โยนทิ้งเฉยเลย